Kuv twb xav tias cia li ประกาศรางวัล อะไรแต่ว่านุ่งนุ่งตัวเองตั้งคำถามเพื่อจะจากอีกที ป้องตกรอบตัวเลขเลย แต่ไปฉีเตานะ เมื่อคำถามมีคำถามนะ เมื่อจอรูคำถามย่อเออโอลูมงนะ ซึ่งอยู่เจียจอนไทยว่าเข้าประกวด แล้วชีย่อเอ่อตัวชิคือเอ่อชิทู เอ่อธิดา มงเข็กน้อยชงนอ เลยเลินเชียซองชีเชียคำถาม เออเจ้าหน้าที่ เอ่อจอเขาเยอะนะเนี่ยชุดมงและชีชุดเขาเยอะนะย่อเอ่อได้รับการสนับสนุนจาก เอ่อชุดมงแบรนด์เอียร่าเอ่ออีราแบรนด์นะครับเดี๋ยวในพวกเตของเจ้าเอ่อผู้สนับสนุนชุดมงในรอบนี้เลยครับเอียร่าแบรนด์ครับชุดมงเอียร่าแบรนด์ครับผม ครับเอ่อ有เจียจอนชายลงเจ้านอหลอนเจียสอง นะที่สองเจียเลยคือเตาเอ่อรอหลุนลงชื่อหรือชีคำถามชื่อนะย้อนลงเจอ ลีต่อเก คำถามว่านอกนะ <laughs> ยี่เลยจะบอกกูเคย ครับ เออเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่นะครับช่วย เอาน้องเริ่มจากหมายเลขหนึ่งนะครับน้องหมายเลขหนึ่งนะครับ ช่วยมันจับสองครับ จะใช้เตารู้คำถามยั่วอะไรยุ่งหยี ตัวหมายเลขอี หรือเตาจอหลุมลงมาเทีย
Nhớ rồi.
ฮะ อ๋อเทสไหม <laughs> สาแต่ละกูครับ ไปหยอนนงวาลูมงนะ นงไอเตียมยอเตียก็เตาเอ่อชาเธอ เอ่อชาเตอเอ่อจอเชอวชีเตอเปจงมง อีคอเชอ ก็อยู่ว่าชาเตอขอเชอดาจีเจ้าเตอหายหนึ่งเปาเทีย ปีดาจี
Kuv xav tias.
น้อง น้องด้วยหรือ น้องเจ๊เจ๊ง รอบเดียวเหรอ
Cú sai tia do nhân được cú cú yo hai còn nên bảo hai tia bên lúc giờ khe mê nó mua khỏi theo cho nên có 我是nhớ cho nó bé là khỏi theo bé 我是 nó lúc sông chia được khỏi nó vì hệ tia sa tỏ nó mua chế mông tao giả mông hải ninh sa tỏ nó mua khổng mua khỏi từ lo những nhau khỏi rong cao khỏi bé giờ khe mê chỉ hai qua yếu nhau khỏi từแต่ชิมากูสายเตียขอน้อยyếu nhau khỏi rong sắp lờ vì tiền yếu nhau khỏiที่อีอัวyếu qua cho lại bảo hai tia bé khỏi nó nhau mông mông qua lú nên li cha nửa hai sao mông này kiểu nó qua hậu chỉ hai do cho chế tao nó múa mông đỡ mông đu mông chua li chế qua cho má đảo bao hai tia mông li chỉ do mỗi ý giả sỉnh xứ mông có giả sỉnh mua ở bé giả mông mua ở bé giả hải ninh mông chỉ hai mông cho mông đỡแต่ชิมาย่อให้เตียย่อให้กันเลยตัวชีเตียกูยายตุนไซมาลิจ้าเลยตัวชีมาลิเคียเตียขอนอจงลิจาจงลิจาnhóc cho nó bé lu rõ khi mình để nó để bé khó vào tàu họ luyện để nó để bé lu chơiวัฒนธรรมđể nó 我上到。
ครับก็เป็นสองเหมือนเราสตุนใส่มาเลยอีอ่ะเต้ปูนี่เชีย ปูล่อ ยังลินดอยขอใจตูใส่มาเลยอหลอดเจียคำถาม ซึ่งคำถามนะครับขออนุญาตนะขอทีกูยออ่านว่าลูไทยอีหรือจ้อแต่ชิมาเต้ลูมกแล้วก็เดี๋ยวเราอ่านว่าลูมกอ้อเหลือเพื่อความชัดเจนที่ตอบคำถามต้องชัดเจนนะครับ คำถามค่อนข้างยาวดังนั้นขออนุญาตสองรอบนะครับขออนุญาตผู้จัดด้วยนะครับ บางท่านให้ผมสองรอบบางท่านให้ผมรอบเดียวผมก็ไม่แน่ใจนะว่าอย่างไรนะครับแต่ขออนุญาตมีผู้ชมถามมาว่าอยากให้อ่านเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ คำถามนะครับ ถามว่าคุณคิดว่า อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหายาเสพติดในชุมชนม้งมากที่สุดเพราะอะไร นี่เป็น คำถามภาษาไทยนะครับแต่ต้องตอบเป็นเป็นภาษาม้งนะครับตามนี้นะครับก็สาไฮเตียดจีวัว ย่อเต็งเหม่งชูชีวัวเตา เปมงหมู่กอชั่วกอหนึ่ง อีหรือสี ก็สาไฮเตียดจี วัวย่อเต็งเหม่งชูชีวัวเตาเปมงหมู่กอชั่วกอหนึ่ง
Ntawm kuv txoj kev xav yog peb zaum Hmoob no tsis tau muaj txoj kev khiav muaj uas yuav จัดการกับ tej tshuaj yam xeeb tiv tej no. Es kuv xav hais tias yam laj yog nws yog ntawm es yus lub khoj puas thib tsis ờ thib nws yog es yus lub khoj puas thib yog khoj puas thib tsis ổn ổn thiab es ua cho es tus ntawd ua tiv yam xeeb tiv ntawd nws khais qhov ổn ổn nws thiaj li mus phwj cov ntawd kom ua nws muaj txoj kev zoo siab kom txhob nyuaj Siab vim hais tias cov tshuaj ntawd mas nws yog cov tshuaj thiaj ua kom lawv muaj ความสุข muaj kev zoo siab ntawm no thiaj yog ib qho uas lawv mus phwj tej ntawd. Tab sis mas ờ txoj teeb meem uas muaj yas xes tis no mas kuv xav hais tias vim hais tias peb lub tsev Hmoob no tsis tshua muaj txoj kev khiab muaj thiab tsis muaj kev จัดการกับปัญหายาเสพติดเออย่างแท้จริง Ua tsaug ntau.
กูเตะตัวจงเทียนเนี่ยกูเทียนกูก็ต้องเทียน เขาเจอตุนชัยหมายเลขเจ้าเราจับ คำถาม เลือกคำถามครับ ซึ่งคำถามเนี่ยรู้ซองอย่าไปฉีดฟ้าเขาแทนย่อเดี๋ยวให้ได้จีนุ่งได้จีนะ <laughs> ครับ ซึ่งผู้การประกวดของเราอย่ามอบเดี๋ยวท้ายเทียเลยสาก่อนนุ่งท้ายเทียนะคำถามนี้นะครับเป็นภาษาไทยนะครับ ในยุคสมัยที่แฟชั่นมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาส่งผลให้การแต่งกายชุดม้งมีการเปลี่ยนแปลงตามแฟชั่นอยู่เสมอคุณมีวิธีในการอนุรักษ์ให้การแต่งกายแบบแบบดั้งเดิมยังคงอยู่ได้อย่างไร คำถามภาษาม้งครับ เนี่ยน้องเนี่ยน้อง เขาอย่างมง เอ่อ ตัวแจงมู เอ่อเจอชี่เหอ ก็มั่วท่อเขาเกลิจาว่าอยู่ป้า จื้อเปต่อเอ่อจื้อเปต่อเปเขาใจมง เอ่อก่อ เนาะ จังมือนะ ไม่หนึ่งที เนี่ยน้องนอไปเขาใจมง นะเออหรือป๋องแจงหมูเจอเอ่อชี่เหอ เยลินเตอก็มั่วท่อเก เขาเกสาลิจาว่าอยู่ป้า จื้อเราจีเอ่อต่อเปต่อมงเขาใจเนาะก็ยอจังเราไปมงหมูสิ
我想个考虑弄个古再给啥古啥一点啊，有主我这里路西年要好点，你图问到底明年，路西的，路西的明年，来的明年，哎，我叫了谁cho mình hả? Khó nói yêu khó dùng sắp lời, theo cho nó mua lúc xia tuân cho lỡ bỏ có bỏ câu na khâu na, thế chỉ ta lên đó, à, thế chỉ ta lên đó, à, chú khó giờ nó yêu chú cho là à, cho cái mình nhẹ thì mình chơi, 我想到。
กูเทตรงนี้เท่เลยกูเทตรงนี้เท่นะ ครับอาจารย์ตัวไทยหมายเลขชา คำถามครับ หากคุณสามารถเปลี่ยนเปลี่ยนลักษณะทางกายภาพ ได้หนึ่งอย่ อยากจะเปลี่ยนอะไรเพราะอะไรนะครับ ลูมงยอก็ เป่าเตา ก็รู้เจ ต้านจู เตาอีหยาก็ยอเป่าได้จีเทียยอวิจาก็เทียเป่า ลุยหนึ่งเสีย ยอก็เป่าเตาก็รู้เจด้านจู เตาอีหยาก็ยอเป่าได้จีเทียวิจา
Ntawm kuv txoj kev xav, kuv xav hais tias ntawm kuv tus kheej yeej tsis muaj ib qho uas kuv xav pauv lawm, vim hais tias kuv txaus siab kuv tus kheej, kuv yug los kuv niam muab tau zoo rau kuv, kuv zoo siab thiab kuv txaus siab uas kuv tus kheej lawm. Vim li no kuv thiaj tsis xav luav pauv dab tsi kiag li. Ua tsaug ntau.
โอ้โห ถ้าเจอคือใส่หมายเลขจั่วลองเช็คคำถาม ครับคำถามครับ หากคุณต้องเลือกผู้ชายหนึ่งคนมาเป็นคู่ชีวิตคุณจะเลือกผู้ชายแบบไหน วีก็ย่อเออวีก็อยู่รออัวอีตูนใส่มงยัวเตาใส่อีตูจีเน่งรออัวก็ตูจีก็ยัวใส่ตูจีเน่งตรงนี้จ้า นุ่งหนึ่งเดียว วีก็อยู่รออัวอีตูนใส่มงยัวเตาใส่อีตูจี เราวัว ตูจีเราก็ตูจีก็有สายตูจีนิ่งตรงนี้จ้า
Kuv xav hais tias kuv yog ib tug ntxhais xwb, kuv los xaiv ib tug ib tug txiv neej los ua kuv tus hlub, kuv los xaiv cov niag siab zoo thiab hlub yus, tsis tiv ya xev tiv thiab thiab phum cai zoo siab rau yus hais tias yus zoo nkauj li no, lawv tsis tsis saib leej twg lawm, lawv saib yus ib leeg xwb, thiab siab zoo. Ua tsaug ntau.
ก็พี่ที่เทีย ถ้าเจอตุนชัยหมายเลขก่อนนะเราเจียคำถาม ครับคำถามครับ หากคุณได้รับโอกาสได้เป็นนายกอบตหญิงในตำบลเข็กน้อย คุณอยากแก้ไขปัญหาในด้านใดมากที่สุดในตำบลเข็กน้อยนะครับ Lus Hmoob yog koj muaj txoj moo los ua tus thawj coj ntawm lub zos ntawm lub zos Khej Me los yog นายกอบตหญิง yog rau hauv lub zos Khej Me yam teeb meem dab tsi uas koj paub hais tias tseem ceeb tshaj plaws thiab koj xav daws tshaj plaws hauv lub zos Khej Me no yog dab tsi? Nug dua ib lwm ntxiv, yog koj muaj txoj moo los tau ua ib tug thawj coj los yog ib tug นายกอบตหญิง nyob rau hauv lub zos Khej Me no, yam teeb meem dab tsi uas koj paub hais tias tseem ceeb thiab koj xav daws tshaj plaws hauv lub zos Khej Me no yog dab tsi?
Kuv xav paub lub ปัญหายาเสพติด vim hais tias ntawm kuv tej tsev no muaj tib neeg tiv yamเสพติด ntau thiab kuv xav kom thiab kuv xav paub peb tej tsev neeg kom muaj kev ua zoo hais zoo ib yam kuv ua tsaug ntau.
พูดจบยอ thov caw tus ntxhais txuas ntxiv yog tus ntxhais npaim lej kaum ob. คำถามครับ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับคำกล่าวที่ว่าการประกวดนางงามเป็นเรื่องไร้สาระ Lus Hmoob koj muaj kev xav li cas ntawm lo lus hais tias kev sib tw ntxhais nkauj ntsuab tsis muaj dab tsi, tsis muaj qab hau? Nug ib lwm ntxiv, koj muaj txoj kev xav li cas ntawm lo lus hais tias kev sib tw ntxhais nkauj ntsuab tsis muaj qab hau?
Ntawm kuv xav no mas kuv xav tias à cho niam nkauj ntsuab khi peb tuaj sib tw qhov no nws tsis yog uas txoj kev à tsis muaj qab hau na yom. Ib yam hais tias peb cov Hmoob no cov uas pluag los kuj muaj, cov muaj nyiaj los kuj muaj, tab sis mas yog peb lawv ua tus ntxhais niam nkauj ntsuab, peb xav mus pab cov tib neeg uas pluag yom, peb xav mus muab khoom cho lawv, muab nyiaj cho lawv, pab lawv kom lawv nhớ lại Thia bé xã có bé và cho niam nkauj ntsuab nó mua ba cho tí nên và chỉ mua khẩn chờ nà té nó yo cho nó mà của xài tia ntawm peb cov Hmoob no hab tseem tshuav ntau. Yog peb sib pab kuv xav tias peb cov Hmoob thiab uas ntawm no nws yuav ua kom lawv à.
ไม่ต้องเกินหรือนะแล้วกูถอเจอตุนชัยหมายเลขเก่าเป้นะกำลังเชียร์คำถามครับคำถามครับในยุคสมัยที่มีความก้าวหน้าทางสังคมภาษาม้งเป็นสิ่งที่กำลังหายไปในกลุ่มเยาวชนม้งคนรุ่นหลังคุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้นะครับ ลูมงเนี่ยนุ่งเนี่ยนอเป้มงมัวเกว่าแม่งสื่อลีลัวหรือหายเน่งว่าเจ้าตุ้นใส่ลัวชีปอจอรอลูมงว่ายอเป้มงลีเก่งคือก็มัวเกสาลิจาแต่เต็งเหม่งนอนุ่งหนึ่งจีเนี่ยนุ่งเนี่ยนอเป้มงมัวเกว่าแม่งสื่อลีเล่ลีลัวหรือหายเน่งว่าเจ้าตุ้นใส่ลัวชีปอจอรอลูมงว่ายอเป้มงลีเก่งคือก็มั่วเกสาลิจาแต่เต็งเหม่งนอ
Ntawm kuv tus kheej kuv xav hais tias peb li lus Hmoob nws yog ib qho ib qho lus thiaj tsis thooj yam lwm tej li lus, nws yog ib qho lus thiaj zoo, yog ib qho lus thiaj qab zib. Kuv xav kom peb cov Hmoob tig los tig los kawm peb li lus Hmoob, tig los kawm ntawv Hmoob. Vim hais tias txawm hais txawm txawm yus tus kheej hais tsis tseeb los kom yus paub hais tias peb li lus Hmoob muaj nqis kawg. Ua tsaug.
เดี๋ยวจะลงถึงเพียอาจารย์ตุนชัยนี่กับเรากำลังเชียร์คำถามคำถามครับในปัจจุบันยังพบว่าวัยรุ่นชายหญิงแต่งงานกันเร็วและส่งผลให้เกิดปัญหาหย่าร้างคุณคิดว่าปัญหาหลักที่ส่งผลให้เกิดการหย่าร้างมากที่สุดคืออะไรนะครับโดยมองเนี่ยน้องเนี่ยนอ Peb pom hais tias cov tub ntxhais hluas uas tau sib yuav ntxov ntxov thiab ua rau muaj teeb meem txog kev sib nrauj. Koj xav hais tias dab tsi yog cov teeb meem tseem ceeb ua rau txij ua rau ntsib txoj kev sib nrauj muaj ib lwm ntxiv. Niaj hnub nim no peb pom hais tias cov tub ntxhais hluas tau sib yuav ntxov ntxov thiab ua rau muaj teeb meem txog kev sib nrauj. Koj xav hais tias dab tsi uas yog cov teeb meem tseem ceeb ua rau ntsib txoj kev sib nrauj no?
我想这个了路农，但古早给啥，古啥海的好顶门了哟，阿都老是有啊，哎，阿都是到我给，啊，那是到我给พร้อพร้อมรอว่าปัญหาเราอย่างว่าดอนเนี่ยฮะที่ชินเราว่าชอบเรา
Peb tau zoo thiab na. Thov caw tus maiv lej kaum yim lossis tus kawg nyob rau no, koj tsis los ntshiab li, koj nyob kiag tus mais xwb, tshuav ib daim xwb yom. คำถามครับ คุณคิดว่าอีกสิบปีข้างหน้า สังคมม้งจะมีการพัฒนาในด้านใดมากที่สุด Lus Hmoob koj xav hais tias kaum xyoo tom ntej peb Hmoob yuav muaj kev vam meej rau sab twg? Koj xav tias kaum xyoo tom ntej peb Hmoob yuav muaj kev vam meej rau sab twg?
我想到这个了路农。แต่กูจะเกษากูสาหายเตียยาเก่าชงตอนเต้นอเป็นมงอยู่มัวเกว่าเมงมูเจ้าเกนาเขาเยอะมงแฟชั่นเทียนาเขาเยอะมงเตี่ยกูเทียวิไฮเตียแต่ชีนอเป็นเจ้าตุ้นใส่หลัวตาต่อเฉเกรอเฉานาเขาเยอะมงเทียชื่อเสียงชาปลาแต่รู้จักเทียเกชิตือเนี่ยกอนจัววันลุ้นเนลุ้นตู้เหนียนอตาต่อมองเกชิตือเตาจูจูโยลินเดอเป้อยู่เชาลอนาก็ยังมงนาก็ยังมงโบราณมงแฟชั่นเทียมงเตี่ยเชียเทียเป้อยู่มัวชาแต่เราก็แล้วตาป้าให้เทียเป้มงหวานเม่งเลยที่กูจะเชิญค่ะเป้มงเสดาก่อนที่ลอนาก็ยังมงวีกูยังตูทั้งเจ้าจอเป้จอตู้ใส่รวมมงที่ลอนาก็ยังมงทอแน่จอเนี่ยจอซีเชิญค่ะแน่จอชายแน่จอตู้ก่อนที่รอชายก็ยังมงว่างไงยอลีถอนในต้นทำให้ชีสื่อเนี่ยก็ชวนเราอยู่ว่าจอแน่ไฮโลมงเมงเทียน้อยกูจะเกียร์สายเตียเก่าช่วงตอนเดกูอยู่กับเตาเทียกูอยู่ปอเป้จอมงว่าลอล้อต่อ
ครับขอบคุณครับ ก็ต้องเราสำหรับจอลูเต้เออหรือเราอยู่ที่ก็เต้ใช้งานทางใช้อยู่ดีเสือเดินมันไปสื่อมันก็เกษานะตรงเองเดี๋ยวนี้เราอยู่ที่จอใจอืมซอดอยอ่ะซอยเพียต่อไปหลอมลงเข้าเอาต้องเข้าจอมาแล้วก็เจียจอชายหลอ